สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ทักเข้ามาถามกันเยอะมากว่าวนาใช้แอปอะไรในการตัดต่อคลิปวิดีโอ วันนี้วนาจะมีแอปหนึ่งมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือแอป Vllo อ่านว่า Vllo ใช่ไหมเอ่ย V L L O นะคะอ่ะเรียกง่ายๆแล้วกันว่าเป็นแอปเจ้าปลาแดงนะคะ แอปนี้นะคะใช้ได้ทั้งในระบบ iOS และก็ Android นะคะสำหรับวนาใช้ระบบ Android เข้าไปเลยที่ Play Store พิมพ์คำว่า Vllo V L L O นะคะ ให้สังเกตว่าจะเป็นรูปปลาสีแดงอะดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จะบอกว่าข้อดีของแอปนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็มีแบบลูกเล่นให้เล่นเยอะมากเลยนะคะ แอปนี้จะเป็นแอปฟรีนะคะ ถ้าเราไม่ใช้นอกเหนือแพ็กเกจนะคะ ก็ไม่ต้องเสียตังค์เลยวิธีการใช้งานนะคะก็ง่ายมากๆเลย
สำหรับวิ
เราเปิดแอปเจ้าปลาแดงขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อนะคะ คลิปนี้สามารถรวมได้หลายคลิป แล้วก็เอามาตัดต่อให้เป็นคลิปเดียวได้อะเลือกขนาดที่เราต้องการ
ในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ เราสามารถเลือกเพลงที่เราชอบหรือว่าต้องการได้เลย แต่ถ้ามันจะเป็นแบบกุญแจสีแดงนั่นก็คือเราต้องซื้อแพ็กเกจที่แบบสามารถใช้ได้เพื่อปลดล็อกนะคะอ่ะนี่ใส่เพลงเข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็สามารถเลือกระดับเสียงความดังเสียงได้ด้วยนะคะ เราจะเอาให้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่อ่ะนี่ จะบอกว่าเล่นไม่ยากเลยนะคะ สามารถเลือกตัวหนังสือได้ด้วยนี่ มีหลายแบบฟอนต์ให้เลือก มีหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ ดูดิ จะบอกว่ามีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากจริงๆ นี่ อันนี้ว่านาลองใช้ตัวหนังสือนะคะ นี่มาม่าไก่กรอบซอสเกาหลี ค่ะ พิมพ์ไปเลย สำหรับใครที่บอกว่าไม่ถนัดในการทำคลิปมันตัดต่อยาก แนะนำให้ใช้แอปนี้ แอปเจ้าปลาแดงนี่แหละ ลองดู นี่ สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลย ง่ายมาก แล้วแต่ที่เราจะกำหนดว่าจะเอาตัวหนังสือแบบไหน ขนาดไหน แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ว่าเราจะเลือกสีแบบไหน นี่ดูลูกเล่นเขา มีเยอะมาก นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถอัดเสียงแบบเอาเสียงเราเข้าไปใส่ในคลิปได้ด้วยนะคะ ถ้าเผื่อบางคนไม่ถนัดที่ว่าแบบถ่ายคลิปไปพูดไปนี่ เราก็สามารถมาพากย์เสียงทีหลังได้ ดูดิ มันง่ายมากๆเลย ลูกเล่นเขาก็จะมีแบบเยอะมาก ไม่ว่าเราจะเลือกเป็นทั้งเอฟเฟกต์ สติ๊กเกอร์อะไรมีให้เล่นเยอะมากเลยนะคะ นี่มีให้เล่นเยอะจริงๆ แล้วก็ใช้งานง่ายง่ายมากด้วย นี่น่ารักไหม ถ้าเป็นแอปอื่นนี่ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบมีลูกเล่นเยอะแบบนี้ไหม แต่ส่วนมากที่ว่านาใช้ในการตัดต่อก็จะใช้แอปนี้แหละค่ะ มันง่ายมาก แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ต้องเสียเวลาเสียตังค์ซื้อแอปเพิ่ม ซื้อแบบแพ็กเกจเพิ่มอะค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กด follow ให้วนาด้วยนะคะ คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยววนาจะมานำเสนออีกนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ไปมองก็สวยเองแหละ